สวัสดีครับผมโปเต้ปาบิยองวันนี้เราก็มาล่าท้าผีคอกวัวร้างกันนะครับ
คิวไม่กล้าไปจริงนุ้ย
ตรงนู้นน่ะก็คือคอกวัวร้างที่เราจะไปเดี๋ยวเราจะไปตะลุยกัน
ตากล้องไปเลย
เพื่อพิสูจน์ ไปเราไปเลยนะครับ
มันจะเข้าบ้านแล้ว
ไปเลยจะไปจริงเหรอ
เฮ้ยเอาไฟฉายมาส่องมึงดิ
ไอ้เชี่ยมึงจะไปกันหมดเลยเหรอ
มาเดี๋ยวกูถือกล้องให้
มึงจะไปจริงๆเลยเหรอ
เฮ้ยกูไป
ไอ้เชี่ยกูกลัวไม่ถ่ายแกแล้ว
ส่องใจรถยัง
ยัง
ไปครับ
เฮ้ยเดี๋ยวโชคดีเดี๋ยวมา
เปิดเพลงก่อนไหม
ได้เดี๋ยวไปจัดให้
เดี๋ยวช้ากล้องมันสั่น
ไม่มีไม่มีแดน เดี๋ยวเราลองเพลงนะ
ร้องไม่เป็น
เต้ต้องเดินนำไปก่อนอะตอนกล้องอยู่ข้างหลัง
ไปเร็วดิ
กล่องมันสั่น ปิดที่เขาเลี้ยว ประตูปิดเหรอพี่เต้
เอ้ยเดี๋ยวมันมีทางเข้า นี่เขาปิดรั้วไว้ ปิดรั้วไว้ เฮ้ยเราคงเข้าไปถึงข้างในไม่ได้
เออไม่มีอะไรแล้วไปเถอะ เต้เต้ ไม่ใช่ ที่กลัวนี่ไม่กลัวผีแต่กลัวหมาเฮีย
ไม่มีมึงดูดิ
หมา
ไม่มีถ้าน่ะถ้ามันเห็นไฟโกก็อันนั้นเลยดิ
เดี๋ยวไม่ใช่ไปปุ๊บห้องห้องนะพี่เต้
เฮ้ยอะไรวะเขาปิดหรือเปล่า ไม่ยัง
เฮ้ย
อะไร
เต้ปิดเสียงก่อน ปิดเสียงปิดเสียงดิ ปิดเสียง ชิบหายพี่เต้
เฮ้ยเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน ครั้งแรกผมก็ได้ยินเสียงเลยนะครับตอนที่เดินมาถึงหน้าประตูที่เรากำลังจะเข้าไป ฮะ ที่ผมกำลังจะเข้าหาทางเข้าไปนะครับคุณแซคก็ได้ยินเสียงผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกันนะครับคุณซี
เงียบไปแล้วเงียบไปแล้ว
เงียบไปแล้วนะครับตอนนี้
เต้กลับมาทีมงานกันไหม
กลับไปหาทีมงานตอนนี้ผมกลับไปหาทีมงานไอ้สัสไอ้สัสไอ้ไม่ร้องไม่ได้ ไอ้ สัสไอ้ ไอ้กูเปิดเพลงเล่าไม่เลย เหี้ย เหี้ยหลอนจริงปะ
เดินเรื่อยๆเอ้ยมันไกลแล้ว เป็นไงเป็นไงบ้างครับ
หลอนสุดยอดนะครับเมื่อกี้ผมได้ยินเสียง
สอง กลับบ้านเถอะ
โอ้แค่ผมยังไม่เข้าอย่างนี้ผมว่าเฮี้ยสุดๆแน่เลยครับ ผมไม่ได้มาลบหลู่นะ
ขอมาขอโทษนะครับ ส่องไฟหน้าพี่เต้จะได้เห็น เออ โหโน่
โอ้โหแค่หน้าประตูก็หลอนละ
เดินไปหน้าประตูก็ได้ยินเสียงแล้วอะ เดี๋ยวแบบ ฮูฮูฮู
เออดิ
เออแล้วโปเต้แม่ง โปเต้ออกมา ซิกถือกล้อง เอามาเนี่ย